ทำไมพวกคนรวยหรือว่าดาราชอบกิน Omakase คำถามที่หนุนเองก็สงสัยเหมือนกันวันนี้ก็เลยแบบเออเปิดประสบการณ์มากิน
มันเป็น
Omakase ครั้งแรกหนุนมาที่ร้านฮันเกสึนะคะ
วันนี้
จะมารีวิวให้ทุกคนดูแบบ real ๆเลย
นี่
เป็นไงมีชงมีชื่อเออความใส่ใจอะเนาะอันนี้ต้องให้เขาจริงๆด้วยคอร์สแรกนะคะ
เปิดมา
ก็เป็น appetizer ปกติเนี่ยแหละนั้นก็จะมีสาหร่ายอันเนี้ยทุกคนรสชาติมันจะเปรี้ยวๆนะคะ
หนึ่งใน
ก็คือเปิดต่อมรับรสได้คอร์สที่
ดี
สอง ก็จะเป็นหอยของญี่ปุ่นนะคะ รสชาติอร่อยดีค่ะกรุบกรุบคอร์สแรกหนุนยังเฉยๆอยู่นะทุกคน
สอง
แต่ว่าพอมาคอร์สที่ สาม เนี่ยมันเริ่มละอันเนี้ยคือตับปลาแองโกะนะคะ
อัน
ซึ่งเขาเสิร์ฟมาพร้อมกับข้าว แล้วด้านล่างก็จะมีเหมือนเป็นอะไรไม่รู้กรอบๆอ่ะ น่าจะเป็นแบบแป้งกรอบอะไรประมาณนั้นน่ะ อร่อยมากตัวนะหนุนคิดว่าการมากิน
ส่วนตัว
Omakase อ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติอย่างเดียว โอเค รสชาติมันต้องอร่อยอยู่แล้วหรือเปล่า เพราะว่าราคาขนาดนี้มันก็ต้องใช้วัตถุดิบที่ดีถูกแต่สิ่งที่ได้มากกว่ารสชาติก็คือประสบการณ์แล้วก็ความคุ้มค่าว่าคุ้มค่าในที่เนี้ยก็คือการใช้วัตถุดิบคุณภาพสูง
ปะ คำ
อย่างร้านฮันเกสึเขาใช้วัตถุดิบเกรด Omakase ที่มันมีคุณภาพแล้วก็สดมากจริงๆเมนูนี้คือปูขนนะคะ
เมนู
ซึ่งก็เป็นเมนูที่หายากเหมือนกันเขานะจะมีความหวานมีความละเอียดคือเอออร่อยอะทุกคอร์สที่หนุนจองมาจะมีทั้งหมด
เนื้อของ คน
สิบแปด คอร์สนะคะ ราคาประมาณ แปดพันแปดร้อย กว่าบาท แต่หนุนรู้สึกว่ามันคุ้มเมนูนี้ยกให้เป็น
นะ
เอ็ม วี พี ของคอร์สนี้เลยค่ะทุกคนก็คือหอยเป๋าฮื้อนะคะ เป็นหอยเป๋าฮื้อจากฮอกไกโด แล้วข้างบนนะเขาจะ top ด้วยอูนินะ ซึ่งมันอร่อยมากทุกคนดูดิหนุนขูดแบบขูดแล้วขูดอีกเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของการกิน
สะ
Omakase ก็คือทุกคำจะถูกออกแบบมาเพื่อคนคนนั้น อย่างหนุนนะแพ้โฮตาเตะใช่ปะ เชฟเขาก็จะเปลี่ยนจากโฮตาเตะเป็นอย่างอื่นให้ค่ะ
หลัง
จากที่กินมาแล้ว สิบ คอร์สนะคะ เชฟก็จะมาเสิร์ฟสตรอเบอรี่ล้างปากค่ะ ก่อนที่จะกินคำต่อไปด้วยซูชิโอโทโร่นะคะ
ต่อ
ซึ่งข้างบน top ด้วยคาเวียร์คือแบบละลายในปากเลยอะคือวากิว
อันนี้
toast ที่ top ด้วยอูนิคาเวียร์แล้วก็เห็ดทรัฟเฟิลปังของร้านฮันเกสึก็คือเนี่ยเชฟมาเปิดกล่องอูนิให้ดูเลยนะคะว่าเออวัตถุดิบเขาพรีเมียมจัดเต็มจริงๆจะเดินทางมาถึงคอร์สสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนเชื่อป้าว่าระหว่างที่กินเนี่ยคือหนูนะถามเชฟตลอดเลยว่าคอร์สที่เท่าไหร่แล้วคะตอนนี้คืออิ่มมากไม่ไหวแล้วในที่สุดก็ปิดจบของคาวด้วยซุปปูทาราบะจบคอร์สด้วยของหวานก็คือยูสุซอเบเสิร์ฟคู่กับชีสใครที่อยากจะเปิดประสบการณ์การกิน
ความ ใกล้ และ ค่ะ เค้ก
Omakase นะคะ หนุนแนะนำร้านนี้เลยค่ะฮันเกสึนะคะ อยู่แถวเอกมัยใจได้เลยว่าอร่อยคุ้มค่า
มัน